รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะรถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยค่ะ วันนี้ค่ะอยู่กับเจ้า Mitsubishi Triton GT Plus ค่ะ ตัวท็อปสุดกล้องรอบคันกล้อง 360 องศาเลยค่ะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ ลูกค้าเดี๋ยวยังไงตามอ้อยไปดูรีวิวกันเลยนะคะ มากันที่ไฟหน้าเหมือนเดิมเลยค่ะ ไฟหน้าสวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะคะ ไฟใหญ่นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ เวลาที่ส่องสว่างตอนกลางคืนนะคะ ชัดเจนแล้วแม่นยำมากๆนะคะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกนะคะ จะอยู่คู่กันแบบนี้เลย คันนี้บอกก่อนเลยนะคะ ยังไม่ได้มีการเคลียร์สี ยังไม่ได้มีการทำอะไรเลยนะคะ จะมีตำหนินะคะมาบ้างนะ เดี๋ยวอ้อยจะชี้ให้ดูนะคะ ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อ้อยมั่นใจว่าลูกค้าจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติทั่วไปมากๆ แน่นอนค่ะ อันแรกเลยนะนี่เลยนะคะ อาจจะเป็นรอยถลอกนิดนึงนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ ทางร้านจะเก็บให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆค่ะ กระจังหน้าจะเป็นสีเงินนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi แบบนี้เลยนะคะป้ายทะเบียนคันนี้เป็นป้ายต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทางร้านนะคะ จะดำเนินการย้ายเข้าให้เป็นป้ายกรุงเทพค่ะ ล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ของ Mitsubishi นะคะ ล้อแม็กนะคะจะเป็นแม็กอัลลอยขอบ 18 นะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ ด้านในนะคะ ซุ้มโช้คเบ้าโช้คนะคะ ยังคงสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมหรือการรั่วซึมออกมาเลยนะคะ ฝาครอบกระจกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยค่ะรุ่นยกสูงนะคะ ก็จะมีการติดตั้งในส่วนของตัวบันไดเสริมข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะ บันไดข้างนะคะ แอบเห็นนิดนึงนะ ก็มีรอยถลอกมานิดนึงนะคะ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวทางร้านเก็บให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ ไม่ต้องกังวลไปนะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของตัวกุญแจนะคะ ที่เป็น smart keyless ค่ะ สามารถกดล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายมากๆค่ะ ภายในนะคะจะเป็นหนังสีดำแบบนี้เลยค่ะ สภาพใหม่ ๆ เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่โครงสร้างเลยนะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ นี่เลยเห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะ Mitsubishi ค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะสติกเกอร์บาร์โค้ดนะคะ จะแปะอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ ไม่มีการลอกการล่อนหรือเลือนลางเลยนะคะสติกเกอร์บาร์โค้ดนะคะ เป็นเหมือนหมายเลขตัวถังนะคะ เหมือนแผ่นเพจของรถนะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ค่ะ cab นะคะ เปิดง่ายสบายมากๆเลยนะคะ เปิด cab มานะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุเนี่ยขึ้นลงสะดวกมากเพราะว่าประตูเนี่ยคือกว้างมากๆเลยนะคะ แผงข้างค่ะเป็น two-tone แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่โครงสร้างนะ โครงสร้างเดิมนะคะ นี่เลยเห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับเลยนะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่สมบูรณ์นะ โอเค มาต่อกันที่ด้านท้ายรถนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะเป็น LED แบบนี้เลยนะ รถด้านหลังนะ จะเห็นรถเราได้ชัดเจนมากๆ ด้านท้ายนะ ก็จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คืออาจจะแบบว่าเบียดเบียดแบบว่าถอยชนอะไรมา ท้ายรถนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องมองหลังมาเลยนะคะ นี่เลยนะ มาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะ โครงสร้างเดิมเลยนะคะน็อตนะไม่มีไขไม่มีแกะออกมาเลยนะ แล้วบอกเลยว่าสภาพแม็กไลเนอร์คันนี้ไม่แทบจะไม่เกิดจากการขนของมาเลยนะคะ เพราะว่าแม็กไลเนอร์เนี่ยสภาพไม่มีรอยถลอกเลยค่ะ ใหม่มากจริงๆ อาจจะติดเพื่อแบบให้มันดูครบและสวยงามจากโชว์รูมป้ายแดงออกมานะคะ แต่รับประกันว่าคันนี้ไม่ได้มีการขนอะไรมาเลย สภาพใหม่มากๆเลยค่ะ ไปต่อกันที่ด้านข้างเลยนะถังน้ำมันนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ เติมน้ำมันนะคะ รองรับน้ำมันที่เป็นดีเซลนะคะ ก็คือดูจากสลากข้างๆถังได้เลยนะคะ แผงข้างค่ะ นี่เลยสภาพใหม่ ๆ เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ โครงสร้างนะคะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ ตัว GT คือมันก็จะได้ออปชันที่มากกว่าตัว GLS นะคะ อาจจะเป็นเบาะหนัง Smart Keyless ปุ่ม Push Start อะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลย บางคนชอบออปชัน บางคนมองว่าอยากได้รถตัวยกสูงธรรมดาเราก็มีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แผงข้างค่ะ ก็คือเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะ ไม่มีพ่น ไม่มีทำสีกบทับนะ แล้วก็บันไดเสริมข้างเหมือนกันเลยค่ะ แอบถลอกนิดนึง อ้อยว่าขูดแบบนี้น่าจะเป็น feel เหมือนแบบ กระถางต้นไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ารถมันสูงอะนะคะ บางทีที่เราแบบถอยแล้วมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความเป็นไปได้ แต่ว่ามัน body เดิมแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันโดนแค่แบบพวก accessory หมดเลยนะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ได้โครงสร้างสวยๆแน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ โอเคค่ะ งั้นเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีดีเซลนะคะ 181 แรงม้าค่ะ ได้ทั้งความแรงและประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สภาพห้องเครื่องเลยนะ ห้องเครื่องคือจะบอกว่าใหม่มาก ใหม่จริงๆ คืออ้อยจะบอกว่าลูกค้าที่ได้รถที่ร้านอ้อยไปอะค่ะ ทุกคนจะบอกว่าสภาพคือใหม่จริงๆตามที่อ้อยรีวิวตำหนิตามที่อ้อยรีวิวเลย ถ้าลูกค้าให้เก็บนะคะ เราก็จะเก็บให้ลูกค้าอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ซึ่งสภาพไม่มีการรั่วซึมจากการใช้งานมาที่หนักเลยนะคะ แล้วที่สำคัญอย่างที่บอกไว้เลยว่า warranty ยังเหลือนะคะ รับประกันรุ่นนี้เขารับประกันที่ 5 ปี รถปี 19 ตอนนี้ก็ยังเหลืออีก 3 ปีเต็มๆเลยค่ะ ได้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ โอเค มาต่อกันที่โครงสร้างกันนะ โครงสร้างนะคะ นี่เลยนะ ฝากระโปรงนะคะ เดิมไม่มีไขไม่มีแกะออกมาเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆไล่เรียงกันมาที่คานหน้าไฟหน้าก็เดิมนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะ รับประกันว่าโครงสร้างเดิม body เดิมสวยๆ ใสๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยค่ะ ภายในได้เบาะหนังสีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ก็คือสภาพเบาะบอกเลยว่าผ่านการใช้งานมันน้อยมากๆนะคะ แทบจะไม่มีรอยย่นเลย ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่ง คนนั่งนี่คือเนียนกริบเลยนะคะ คนขับก็จะมีแบบตามการใช้งานบ้างนิดหน่อย แต่ว่าอ้อยมองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆ เพราะว่าเวลาที่เราขึ้นลงอะนะคะ รถที่มันมีขนาดสูงบางทีอาจจะต้องแบบ เอี้ยวตัวแล้วก็ลงไปอะไรอย่างนี้นะ คันนี้ก็จะได้เป็นหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อ USB AUX นะคะบลูทูธนะคะ รับสายวางสายจากพวงมาลัยได้เลยนะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ ถัดมาด้านล่างก็จะมีช่องเสียบ USB ช่องเสียบ HDMI นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จไฟหน้ารถก็อาจจะแบบเอาไว้เสียบแบบกล้องหน้าหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ เกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์แบบ 6 speed นะคะ เป็นเกียร์ manual นะ เบรกมือที่วางแก้วค่ะ แล้วก็ช่องเก็บของที่มีขนาดลึกมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะสภาพคอนโซลนะคะ ใหม่ๆเลยนี่รูปให้เห็นเลยนะคะ ว่าไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ลื่นมือไปหมดเลยนะ ช่องเก็บของตรงนี้นะคะ ก็จะเก็บ book service นะคะ ลูกค้าสามารถเอารถไป service ศูนย์บริการมิตซูบิชิต่อได้เลยอย่างที่อ้อยแจ้งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อยขออนุญาตพูดที่ด้านหน้าอ้อยก่อนละกันเนาะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็คือรับสายวางสายเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ ระบบคันนี้เป็น push start นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 28,191 กิโลนะคะ แล้วก็กล้องที่อ้อยบอกเลยว่าเป็นกล้องรอบคัน เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า อันนี้นะคะก็จะเห็นทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเวลาที่ถอยก็จะเห็นชัดมากๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆค่ะ พวงมาลัยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมตัวหน้าจอตรงนี้ค่ะ ก็คือเลื่อนดู trip A trip B นะคะ ฟังก์ชันนาฬิกาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ตรงหน้าจอตรงนี้สามารถเลือกปรับได้เลยนะคะ ขวาสุดตรงนี้ของอ้อยเลยนะ ก็จะเป็นสวิตช์ปรับกระจกนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาค่ะ สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็พับ auto ด้วยนะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีปุ่มเหมือนแบบปรับความเขาเรียกอะไรสูงต่ำของด้านตัวไฟนะคะ ขวาสุดตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ auto หนึ่งฝั่งคือฝั่งคนขับตรงนี้เลยนะ เบาะด้านหลังนะคะ สภาพใหม่มากๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แล้วยังมีนะคะตัวเสียบชาร์จไฟด้วยนะ ช่องเสียบ USB นะคะ ก็คือชาร์จไฟชาร์จแบตในรถนะคะ เวลาเดินทางต่างจังหวัดไม่ต้องแย่งที่ชาร์จกันเลยค่ะ ด้านหลังก็มีนะคะ งั้นเดี๋ยวตามอ้อยลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Mitsubishi Triton GT นะคะ ปี 2019 สีเทาเลขไมล์เพียงแค่ 28,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ warranty ศูนย์ยังเหลืออีก 3 ปีเต็มๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ราคานะคะพิเศษมากๆเลยค่ะ อ้อยเอามาขายเพียงแค่ 519,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็เป็นเจ้าของ Mitsubishi Triton สภาพสวยๆ แบบนี้ได้แล้วนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ เรายังมีให้ลูกค้าณัฎฐาออโต้อยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ดอกเบี้ยค่ะ 0% 1 ปีแรกค่ะ หรือค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 ตลอดอายุสัญญาค่ะ หรือค่ะ อยากขับก่อนผ่อนที่หลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันนะคะ ยังค่ะ ถ้าอยากผ่อนสบายๆนะคะณัฎฐาออโต้ให้ผ่อนได้ยาวนานสูงสุดที่ 84 เดือนกันเลยค่ะ ลูกค้าค่ะอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ ดูคลิปนี้แล้วนะ สามารถตัดสินใจได้เลยค่ะ อ้อยการันตีสภาพตามที่อ้อยรีวิวเลยนะคะ ถ้าเรานำรถไปส่งให้ลูกค้าแล้วสภาพไม่ตรงปก ไม่ตรงตามที่อ้อยรีวิวนะคะ ไม่ต้องรับรถเลยค่ะ เราการันตีให้นะ ทุกวันนี้นะคะ ลูกค้าของอ้อยอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพบ้างอยู่ต่างจังหวัดคือเยอะมากๆนะแล้วอ้อยเอารถไปส่งเนี่ยสภาพทุกคน happy หมดนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบแล้วดูแล้วนะ อยากได้แล้วนะคะ โทรหาอ้อยตรงได้เลยค่ะที่เบอร์ 062 ค่ะ 564 6455 ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @ณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทาง YouTube Fanpage นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com